เหมือนเก่งอะไอหน้าหีสัสกุที่หนึ่งในวงการเกมเมอร์
เฮ้ยเสียงใครวะ
เสียงใครพี่
ไม่รู้เมื่อกี้เนี่ย
เสียงในเกมเปล่า
โดนนะโดนนะ
ถ้าถอดหูฟังหล่อเลย
เฮ้ย เสียงอะไรวะ
เสียงในเกม
ควายโง่เอาเงินคนดูไปตีกะหรี่ควายกูขอให้อีแหม่มตายเร็ว
มีส่วนนะ
เฮ้ยเสียงอะไรวะ เสียงอะไรอ่ะ
ไม่รู้พี่
พี่มาลีครับอาเฮียวอนศิลเล่นชูกับลิโก้10 คน
ไม่ใช่ครับไม่ใช่อะไรอ่ะเสียงอะไรอ่ะ
เบอร์คนบอกเสียงผีพี่
เฮียเอ้ยเสียงอะไรวะ
สนับสนุนโดยเจลหล่อลื่นตรามาลีอุ้มแตงยายแหม่มต่อให้เอาแค่ไหนก็เอาอยู่สอง
เฮ้ยเสียงอะไรวะนี่ไม่ใช่ละไม่ใช่แล้วนะเนี่ย
พวกมึงจะด่าพี่มาลีทำไมสงสารพี่แกหน่อยพี่แกอุตส่าห์กำพร้าไม่มีพ่อ
เสียงไอ้เฮียนี่มันเฮียจริงๆนะเสียงโดเนทไอ้เฮียเนี่ย
เสียงผู้ชาย เสียงสลิไปผู้ชาย
ไอตาฟันเหลืองเหมือนข้าวโพดเลย
ไม่ได้ฟันเหลืองนะครับ หลอกพวกกูจะกระเตะปากซ้ำ
กูจะหักคอมึงแล้วเอามึงไปอยู่ด้วย
เฮ้ยแม่เสียงโคตรน่ากลัวน่ะไอ้เฮีย
ใช่พี่เสียงคนน่ากลัว
เดี๋ยวคนหลอนนะ
เปียกพอเปียกพอ
พอถอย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 
เรา
ที่หลอที่หลอ
เราเหลี่ยมแล้วตะได้เวลาโผล่หมดเหลี่ยม
ใครเหลี่ยมกูไม่ได้เหลี่ยม เฮ้ยไอ้เย็ดแม่ยิงปากแม่เลยสัตว์ไปเบิ้ลให้พ่อมึงฟังอ่ะ
โอ้ยตกใจเลยทำอะไรไม่ได้เลยครับผม
โอ้แม่มึงไอ้สัตว์ยังแม่มาคุยเลยไอ้สัตว์เบิ้ลอ่ะ
ขอดูแป๊บไอ้ตั้มดูดิว่ามันใครมูมา กลับเอาเลือดเอาเลือด
โจ๊กเกอร์ไอ้เหี้ย
มึงเฮ้ยอะไร
มีแก่แหม่มตายหาพี่มาลีจะทำยังไงครับ
กูว่าทืบซ้ำเลยครับใครตายนะแม่กูเนาะ ฝากเสียฝากไม่สิ้นกินน้ำหนอง
เราออกที่อะไรเดี๋ยววะ
มา
พี่มารีแชร์แสงแล้ว
ไม่ได้เอาผมขอโทษนะ
มาไหวหน่อยเว้ย เผ็ดหลังหน้าหลังตาละ
อีแม่แม่เดินตูดอยู่หน้าปากซอย
หรอ
มมมม
หรอ
โหลพี่
ได้ยินป่ะ
ได้ยิน
ชัดป่ะ
ทำไมเสียงมัน
เอาไหมเอาน้ำเข้าไป
น้ำเข้าไป
เฮ้ยโซดา โอ้โหแม่งมันบังคับให้กูด่าแม่ แม่ครับผมไม่ได้ด่าแม่นะแต่แม่ก็ด่าผมเหมือนกันนี่
ไปหนึ่งพี่
กลางชื่อโด่งหน่อยครับ FCE มัม
เอาจะเอากูไปค้างต้องค้างเหรอโด่งครับโด่งอุ้ยยิบมากเลยห่วงแต่แม่ครับหนูขอโทษครับโด่งครับโอเคโอเคน้อง
มาลี
มาลี
ใช่
ใช่ครับน้อง แค่ดีชื่อก็หวั่น แค่ยินสีแค่นี่ก็ แบบสะกิดเลือดแล้วอ่ะ
ใช่ลงแค่5-6 คนก็แบบเก็บหมดเลย
เอ้ยมันยิงใครวะตรงนั้นอ่ะ
มันยิงกู เอาละเอาละ
แพ้กิน
5 5 5 5 5 5 5
ทำอะไรกูตายควายกูวางแผนไว้ก่อนแล้ว
อันนี้
5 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
ผลิต
นี่พี่ยังกินลำไยอยู่ปะ
ลำไยพ่อมึงออกมาเป็นเสลดแล้วเนี่ย
โอ้โหเป็นก้อนเลยพี่
เนี่ยนะว้าว เอางี้ก็ตายดิ
ทำไม ตายยังทำไม
ตายยังอ่ะ
เฮ้ย
ตายยังอ่ะ
แต่ว่าไม่แบบโง่ๆอะไม่รู้อะบอกแล้วพี่ลีโง่
3-0คุณตวัด จบไหมอ่ะ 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 จบไหมอ่ะ
กูมุดงิดว่ะร้อนด้วยกินเหงื่อออกเลยแม่งกินเปรี้ยวออก แม่ อ้าววิญญาณแม่แม่เข้าสิง มาวิญญาณแม่กูเข้าสิงแล้ว
ใช่ไหมได้
มา
เรียกมาเราเป็นยังไงงอย
มาขอเรียกวิญญาณแม่เข้าสิงขั้นสองก่อน
ตั้งแต่กูดูมึงเล่นเกมมามึงเคยชนะไหม55
วิญญาณแม่กูเข้าสิงแล้ว
โส
วิญญาณแม่ขั้นสาม
ใจเย็นนะเฮียตัวเราแม่งสูสีมาก ตรวจเอา
วิญญาณแม่ขั้นสามมาละ
นะครับมันสู้มาลีไม่ได้ มาลีหน้าหินลูกอีแม่
อ๋อวิญญาณแม่ขั้นสุดท้าย ขอมาจงมาสถิตเถอะแม่จ๋า มา มึงบีบังคับให้กูเรียกวิญญาณแม่แค่สุดท้ายกูมาละ
สู้พี่กูว่าไม่ใช่วิญญาณแม่มึงหรอกกูว่ามึงเอ๋อมากกว่า
วิญญาณแม่ครับวิญญาณแม่เขา
พูดคำว่าเมน้อยหมอยมาจุกหน่อยเมสันขวานคุย R X L X L X O ฟรี R L
เพราะว่าหน้าตาพี่เหมือนคนจีนป่ะ
X R X
เวลาบ้านพี่กินอ่ะญาติพี่เป็นคนจีนนะ กินเขากินหนึ่งอะ
ก็อยู่โคราช
ไม่แม่งตายเหรอไอ้สัตว์
โรงเรียนแน่เถอะเจอกูได้ไอสัตว์
ใครวะ ยิงปากแม่งไอ้สัตว์
อีแหม่มเป็นกะหรี่ใช่ครับน้อง
กัน เดี๋ยวใช้อิจิโกะพี่ไม่ได้ใช้จักระดิพี่ใช้เน็ตวงแหวนเงาบุผาดิ ของอิทาจิอ่ะ ที่นี่ของอิทาจิดิพี่มารี พี่มารีเสื้อขาดไอเวน พี่มารี เสื้อ
ตอนแรกนึกว่ามึง
เว้ย
ดูไปไม่ใช่โอ้มึงบ้า
เสื้อแพงนะพี่ ไอ้เหี้ยเสื้อโปโลของแท้ด้วย ไอ้เหี้ยพี่คิงแม่งทำเกินไป
คุยไรเป็นกูบิดเล้ว
เล่นอย่างนี้ยึดแม่
พี่มารีเสื้อพี่
ไม่แต่งของสะโพกไม่ร้อง
ถ้าพี่มาลีเป็นเพื่อนลุงตู่พี่มาลีจะทำอะไรครับ
กูจะกระทืบแม่งไอ้สัตว์เทชาไม่เจริญไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับลุงตู่นิสัยดีครับอย่าพูดมั่วนะครับ ปากมันลั่นครับโทษทีครับเดี๋ยวโดนจับ
กูขอให้อิทธิเดชรามวิน
ไปแล้วครับตอนนี้เครื่องบินได้ออกจาก สนามบินแล้วครับมุ่งหน้าไปออกเต
อ้าว
มันทุบโต๊ะไม่ให้เกียรติเขาเลย จัดการมันเลยพี่มันอยู่ประเทศอะไรวะ เหมือนเก่งทำแอคไอ้เหี้ยเนี่ยเหมือนเก่ง อันนี้ประเทศอะไรวะเนี่ยอันนี้ประเทศอะไรวะ ไอ้สามตัวสีเนี่ยมึงดูดิมันอยู่ประเทศอะไร กูให้มึงหาตัวมันอยู่ประเทศอะไรตอบกูมาคนดู
อินเดียครับพี่มาลี
มันอยู่อินเดียเหรอ
ครับพี่สองสีอะครับอินเดียครับ
เดี๋ยวเจอกู อยากแว่นหลุดอะเดี๋ยวเฮียนี่ มึงบอกอินเดียเหรอไอเด็กเฮีย พ่อมึงสอนเหรอฮะ แบนแม่งดีไหมเนี่ย
User in your channel was banned from the server.
ดู
เป็นเฮียอะไร
เนี่ยดูมันถอด
พังเลยเอากูจะใหม่
ดิโอ้โห โอ้โหดูโอ้โห โอ้โห โอ้โห ไอ้เหี้ยแต่เงินกูแล้วแบบอย่างนั้นเลยอะดู